การพัฒนาที่ยั่งยืนในแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติของจีน
แผนพัฒนาประเทศของจีน ประเทศจีนเป็นประเทศที่มีการดำเนินการพัฒนาตามแผนการพัฒนาเศรษฐกิจสังคม กล่าวคือมีแผนยุทธศาสตร์และแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคม 5 ปี ประเทศจีนมีการพัฒนาประเทศตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคม 5 ปีเริ่มแต่ปี ค.ศ. 1953 ถึง
3
1957 เป็นการใช้แผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคม 5 ปีฉบับแรก หลังจากนั้นมีการทำแผนและปฏิบัติตามแผนเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันและกำลังปฏิบัติตามแผนฉบับที่ 14 คณะกรรมการกลางพรรคคอมมิวนิสต์จีนมั่นในลัทธิมาร์กเลนิน
ยึด
ความคิดเหมาเจ๋อตุง ทฤษฎีเติ้งเสี่ยวผิง ตัวแทนสามประการ วิสัยทัศน์ว่าด้วยการพัฒนาตามหลักวิทยาศาสตร์ ความคิดสังคมนิยมที่มีเอกลักษณ์จีนยุคใหม่ของสีจิ้นผิง มีเป้าหมายของการพัฒนาในแผนพัฒนาเศรษฐกิจฉบับที่ 14 คือการพัฒนาเป็นกุญแจสำคัญในการแก้ปัญหาทุกอย่างของจีน แต่หากจะพัฒนาเศรษฐกิจให้ประสบความสำเร็จใหม่ ต้องยืนหยัดแนวคิดการพัฒนาใหม่ ทำให้ตลาดภายในประเทศและโครงการพัฒนาเศรษฐกิจมีความเข้มแข็งมากขึ้น เหมาะสมยิ่งขึ้น เพิ่มขีดความสามารถในการสร้างนวัตกรรมมากขึ้น ตลอดจนยกระดับโครงสร้างอุตสาหกรรม ซึ่งจะส่งผลให้การพัฒนาเมืองกับชนบทมีความสมดุลมากขึ้น โดยในแผน 14 ก้าวต่อไปที่จีนมุ่งทำมีดังนี้ การปฏิรูปการก้าวออกไปให้เป็นก้าวใหม่ เพื่อทำให้ระบบเศรษฐกิจกลไกการตลาดในระบบสังคมนิยมที่มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น
แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ 5 ปีของประเทศจีน ประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน สถาปนาเมื่อปี ค.ศ. 1949 และมีการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ 5 ปี เมื่อปี ค.ศ. 1953 จนถึงปัจจุบัน ได้จัดทำและดำเนินการตามแผนพัฒนามาแล้ว 12 ฉบับ
แน่นอน ในแต่ละช่วงเวลาของการพัฒนาก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงแผนพัฒนาอยู่เสมอตามสถานการณ์เศรษฐกิจและสังคมทั้งภายในและภายนอกประเทศ ซึ่งมีสาระสำคัญดังต่อไปนี้ 1. แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ 5 ปี ฉบับที่ 1 เพิ่มอัตราความเร็วให้แก่อุตสาหกรรมเพื่อพัฒนาให้ทันประเทศอังกฤษและสหรัฐอเมริกา เนื่องจากประเทศจีนใหม่เพิ่งสถาปนาขึ้น ประเทศจีนเคยได้รับการกดขี่จากชาติตะวันตกมานาน 2. แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ 5 ปี ฉบับที่ 2 ก้าวกระโดดใหญ่ถอยหลังใหญ่ หลังจากประสบความสำเร็จในแผนพัฒนาเศรษฐกิจฉบับที่ 1 รัฐบาลจีนจึงกำหนดแผนแบบก้าวกระโดดใหญ่โดยตั้งเป้าว่าจะสร้างความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจ
3. แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ 5 ปี ฉบับที่ 3 สร้างเมืองพัฒนาชนบท เตรียมรบเตรียมรับมือภัยยอดยาก เนื่องจากแผนพัฒนาฉบับที่ 2 ไม่บรรลุเป้าหมาย 4. แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ 5 ปี ฉบับที่ 4 เสียศูนย์รุนแรง ปรับยุทธศาสตร์การปฏิวัติครั้งใหญ่ทางวัฒนธรรม ทำให้ประเทศจีนประสบปัญหาความวุ่นวายในสังคม 5. แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ 5 ปี ฉบับที่ 5 ก้าวกระโดดใหญ่ จุดเป็นการหักเห เป็นช่วงเวลาที่มีการขจัดแก๊งสี่คน และมีการจัดประชุมครั้งที่ 3 สมัยที่ 11 6. แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ 5 ปี ฉบับที่ 6 เดินไปสู่การเปิดประเทศและปฏิรูปเศรษฐกิจอย่างเป็นขั้นตอน เน้นการเสริมการลงทุนการต่างประเทศเพื่อดึงดูดทุนและเทคโนโลยีจากต่างประเทศมาช่วยในการพัฒนาประเทศ 7. แผนการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ 5 ปี ฉบับที่ 7 ปฏิรูปฝ่าด่านบริหารจัดการและปรับปรุง 8. แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ 5 ปี ฉบับที่ 8 เกิดกระแสปฏิรูปในแผนพัฒนาฉบับที่ 7 สังคมเกิดกระแสหลักได้แก่ กระแสเสรีนิยม ผลักดันจีนเปิดประเทศและดำเนินการปฏิรูปเศรษฐกิจครั้งต่อไป 9. แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ 5 ปี ฉบับที่ 9 การควบคุมมหภาคเศรษฐกิจ ซอฟต์แลนดิ้ง หลังจากการเน้นย้ำยุทธศาสตร์เปิดประเทศและปฏิรูปประเทศ 10. แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ 5 ปี ฉบับที่ 10 พัฒนาระบบเศรษฐกิจตามกลไกตลาดใช้การตลาดจัดสรรทรัพยากร แผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติ 5 ปี ฉบับที่ 11 เปิดประเทศ ปฏิรูปการจัดทำและปฏิบัติตามแผนพัฒนามาทำให้เศรษฐกิจสังคมจีนได้รับการพัฒนา ดังนั้นจีนจึงมีความมั่นใจในหนทางการเปิดประเทศปฏิรูปเศรษฐกิจและสังคมของจีน 12. แผนการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ 5 ปี ฉบับที่ 12 ปรับเปลี่ยนโครงสร้างเศรษฐกิจ เปลี่ยนวิธีขับเคลื่อนเศรษฐกิจของจีน ในขณะเดียวกันเน้นการส่งเสริมบริษัทของจีนก้าวออกไปสู่การลงทุนในต่างประเทศ 13. แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ 5 ปี ฉบับที่ 13 ผลการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วของเศรษฐกิจจีนในหลายปีที่ผ่านมา เป้าหมายของจีนอยู่ที่การปรับโครงสร้างและปฏิรูปโครงสร้างของเศรษฐกิจ 14. แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ 5 ปี ฉบับที่ 14 การพัฒนาเป็นกุญแจสำคัญในการแก้ไขปัญหาทุกอย่างของจีน ต้องยืนหยัดแนวคิดการพัฒนาใหม่ โดยในแผนที่ 14 ก้าวต่อไปที่จีนมุ่งทำมีดังนี้ การปฏิรูปการก้าวออกไปให้เป็นก้าวใหม่ เพื่อให้ระบบเศรษฐกิจกลไกการตลาดในระบบสังคมนิยมมีความสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น
แนวโน้มทางเศรษฐกิจสำหรับช่วงครึ่งหลังของปี พ.ศ.
2565 เศรษฐกิจจีนกำลังชะลอตัวลง จากผลพวงการบังคับใช้นโยบายโควิดเป็นศูนย์ที่เข้มงวด ประกอบกับอุปสงค์โลกที่ลดต่ำลง ตัวเลขการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจในไตรมาส 3 ผลออกมาว่าเศรษฐกิจจีนชะลอตัวลง จะยิ่งเพิ่มโอกาสทำให้เศรษฐกิจโลกเข้าสู่ภาวะถดถอย แม้ว่าจีนจะหลีกเลี่ยงภาวะชะลอตัวทางเศรษฐกิจได้สำเร็จก็ตาม แม้จีนจะยังไม่ต้องสู้กับอัตราเงินเฟ้อที่พุ่งสูงเหมือนในสหรัฐและสหราชอาณาจักร แต่จีนก็เผชิญปัญหาอื่นมากมาย อาทิ โรงงานต่างๆ มีลูกค้าที่เข้ามาซื้อผลิตภัณฑ์ลดลง ทั้งลูกค้าจากในและต่างประเทศ เงินหยวนในเวลานี้กำลังค่อยๆ อ่อนตัวลง ใกล้ถึงจุดต่ำสุดในรอบหลายสิบปีเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งค่าเงินหยวนที่ลดต่ำทำให้นักลงทุนวิตก และสร้างความไม่แน่นอนในตลาดเงิน อีกทั้งยังทำให้ธนาคารกลางจีนอัดฉีดเงินเข้าเศรษฐกิจได้ลำบาก วิเคราะห์เกี่ยวกับนโยบายด้านเศรษฐกิจของประเทศจีน ในด้านเศรษฐกิจ จีนได้เปลี่ยนวิธีการตั้งเป้าการเจริญเติบโตของ GDP ให้มีความยืดหยุ่นมากขึ้น จากเดิมที่มักจะตั้งเป้าหมายเป็นตัวเลขชัดเจน ทั้งนี้ด้วยอัตราการเติบโตในปัจจุบัน ศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจ จากที่จีนมีการบริหารจัดการและรับมือกับสถานการณ์การระบาดโควิด-19 ได้ดี ส่งผลให้เศรษฐกิจจีนได้รับผลกระทบน้อย และในระยะยาวจีนมีแนวโน้มการเติบโตที่ดีกว่าสหรัฐ โดยคาดว่าประเทศจีนจะมีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดของโลก แซงหน้าสหรัฐ นอกจากนี้นโยบายหนึ่งที่ก้าวขึ้นมาเป็นหัวใจสำคัญของแผนยุทธศาสตร์ครั้งนี้คือ นโยบายการพัฒนาคุณภาพสิ่งแวดล้อมที่ผู้นำทั้งสหรัฐและจีนหันมาให้ความสำคัญกับสภาวะสิ่งแวดล้อมของโลกมากขึ้น ในขณะเดียวกันได้สนับสนุนอุตสาหกรรมพลังงานสะอาด เช่น รถไฟฟ้า แบตเตอรี่ และสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าสาธารณะ เพื่อเป็นการเสริมความมั่นคงด้านพลังงานให้กับประเทศในระยะยาว โดยปัจจุบันจีนถือเป็นตลาดรถยนต์ไฟฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในโลก
นอกจากนี้จีนยังให้ความสำคัญกับการลงทุนด้านนวัตกรรมเป็นอย่างมาก โดยรัฐบาลตั้งเป้าให้ในปี 2025 ด้วยการเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยี 5.0 ทั้งเทคโนโลยี 5G อีกทั้งยังตั้งเป้างบประมาณการลงทุนเพื่อวิจัยและพัฒนาให้เพิ่มขึ้น ส่งผลให้จีนกลายเป็นประเทศที่มีงบประมาณในการวิจัยพัฒนาสูงที่สุดในโลกเมื่อเทียบกับขนาดของ GDP การที่จีนให้ความสำคัญในด้านนี้ก็เพื่อลดต้นทุนด้านการผลิต ลดการพึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างประเทศ สรุป ประเทศจีนเป็นประเทศที่มีการดำเนินการพัฒนาตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคม มีแผนยุทธศาสตร์และแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคม 5 ปี ประเทศจีนมีการพัฒนาประเทศตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคม 5 ปี เริ่มตั้งแต่ปี ค.ศ. 1953 ในระหว่างปี ค.ศ. 1953 ถึง 1957 เป็นการใช้แผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคม 5 ปีฉบับแรก หลังจากนั้นมีการทำแผนและปฏิบัติตามแผนเรื่อยมา จนถึงปัจจุบัน และกำลังปฏิบัติตามแผนฉบับที่ 14 คือการพัฒนาเป็นกุญแจสำคัญในการแก้ไขปัญหาทุกอย่างของจีน แต่หากจะพัฒนาเศรษฐกิจให้ประสบความสำเร็จใหม่ ต้องยืนหยัดตามแนวคิดการพัฒนาใหม่ ทำให้ภายในประเทศและโครงการพัฒนาเศรษฐกิจมีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น เพื่อทำให้ระบบเศรษฐกิจมีกลไกการตลาดในระบบสังคมนิยมที่มีความสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น จบการนำเสนอ ขอบคุณค่ะ